Happy Everywhere Happy Every Time EQ Club Podcast เพราะเราอยากเห็นทุกคนมีความสุขทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง เล่าเรื่องจากภาพกับเบลชิสนุชา ทุกวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นกันหรือเปล่าที่แบบว่าคอยถามตัวเองอยู่เสมอนะคะว่า เฮ้ย เราติดโควิดหรือยังนะ ไหนลองแบบหายใจนะคะ ทดสอบการหายใจของเราว่า ยังแบบหายใจได้ยาวหรือเปล่า เอ้ย หรือว่าจะเป็นการที่แบบว่าจับหัวจับหน้าตัวเองเสมอนะคะ ว่าเฮ้ย นี่เราตัวร้อนหรือยังนะ หรือว่าเรามีไข้หรือเปล่า การเสพข่าวในทุกๆวันเนี่ยก็ หลีกเลี่ยงที่จะบอกไม่ได้เลยใช่ไหมคะว่าเฮ้ย เราก็แพนิคเนาะว่า แล้วเราเนี่ยเป็นโคโรนาแล้วหรือยัง บางคนนะคะก็ แพนิคเนาะตื่นตระหนกไปเลยอย่างเช่น มันมีช่วงหนึ่งค่ะอาทิตย์ที่แล้วเนาะแบบเนี่ยเบลก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆแบบนั่งอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็หายใจแล้วก็เหมือนแบบหายใจไม่ออกแบบติดขัดค่ะคือแบบรู้สึกแบบเฮ้ยหรือว่าเราเป็นแล้วแน่ๆเลยแต่ความจริงค่ะคือก่อนหน้านั้นเพิ่งร้องไห้ <laughs> ร้องไห้มาเลยแบบเฮ้ยอ๋อโอเคเราแบบคัดจมูกเฉยๆเนาะเรายังไม่ได้เป็น ก็เหมือนกับตอนนี้นะคะทุกคนก็กังวลไปหมดเลยเนาะแบบเหมือนกับคิดแพนิคไปก่อนล่วงหน้าเลยเนาะค่ะว่าแบบเฮ้ยเราจะเป็นหรือเปล่าเราเกิดแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเชื่อเลยว่าตอนเนี้ยจิตใจทุกคนเนี่ยกระสับกระส่ายแล้วก็ เหมือนกับมันมีความไม่ได้มีความสุขอย่าง 100% เนาะเพราะนอกจากที่เราจะออกไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ยังต้องอยู่บ้านนะคะแล้วเราก็มาฟังพอดแคสต์กันเนาะโอเค ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเรื่อง ของ ความ เรื่องจริงนะคะกับเรื่องราวค่ะเรื่องจริงกับเรื่องราวเป็นยังไงเอ่ย บางทีทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าเอ้ยเรื่องจริงเป็นยังไงเรื่องจริงนะคะก็คือเรื่องจริงมันอาจจะเหมือนกวนเนาะแต่จริงๆเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงค่ะ <laughs> คือ เรื่องจริงก็คืออย่างเช่นตอนนี้นะคะอย่างเบลเนี่ยเรื่องจริงคือ หายใจออกอยู่ <laughs> ใช่ไหมเรื่องราวก็คือไปนั่งคิดว่า หายใจออกแต่เฮ้ยข่าวแพรวาออกมาเขาหายใจออกไม่มีไข้เขายังเป็นเลยแล้วด้วยล่ะเราก็คงเป็นด้วยอันเนี้ยคือเรื่องราวแล้วนะคะเพราะเราเนี่ยยังไม่ได้มีอาการหรือการไปตรวจเลย เรื่องจริงก็คือเรายังไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น หลายคนอาจจะงงว่าแต่ตอนนี้เราไม่มีทางรู้ได้เลยนะว่าเราเป็นหรือไม่เป็นเพราะเรายังไม่มีเงินไปตรวจใช่ไหม จริงๆแล้วต่อให้เรามีเงินไปตรวจเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่คำตอบก็ได้นะคะสำหรับการที่จะมาบอกว่า เราเนี่ยจะไม่แพนิคกับมันแล้วเราพอเราไปตรวจใช่ไหมเราก็ยังจะคิดอีกเฮ้ย แต่หมอบอกว่าบางที14วันยังไม่มีอาการนี่นาเฮ้ยหรือเราจะเป็นอาการวันที่27นะโอ้โหอย่างนี้ก็คือเราคงต้องตรวจทุกๆวันเนาะอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เนาะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องราวเนาะที่แบบเบลเคยเจอเองดีกว่า เหมือนตอนนั้นนะคะ คือเรื่องจากที่แบบว่าแต่ก่อนเนี่ยเบลเคยเป็น เนื้องอกนะคะ ในรังไข่ใช่ไหมคะ แล้วเบลเนี่ยก็คือเหมือนตอนนั้นเนี่ยหมอเขาวินิจฉัยนะคะ ว่าเบลเป็นตอนแรกเนี่ยหมอเขาวินิจฉัยผิดเนาะเป็นตอนแรกเบลแบบโดนวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง แต่พอสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับเขาวินิจฉัยใหม่กลายเป็นว่าเราเป็น borderline ก็คือเป็นเนื้อกึ่ง ก็คือมันไม่ใช่เนื้อดีนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เนื้อร้ายที่ต้องทำคีโมเนาะ เบลก็ไม่ได้ทำคีโมก็รักษาตามอาการตรวจภายในมาตลอดเป็นเวลา1ปีเนาะ จนมาถึงเมื่อเดือนเพิ่งเกิดไม่ถึงเดือนที่แล้วประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วค่ะ เบลก็ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลเนาะ แล้วคราวนี้ระหว่างที่ตรวจเนี่ยก็เข้าสแกนอุโมงค์เลยใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้หมอที่ไม่ได้เป็นหมอรักษาเบลนะคะ เขาก็มาถามเบลว่า เอ้ย ตอนนั้นอะที่ผ่าตัดเนี่ยผ่าข้างไหน แล้วเบลก็แบบ หนูจำไม่ได้ค่ะคุณหมอ แล้วแบบเบลก็นั่งคิดในใจแบบ อ้าว คุณหมอตรวจเขาไม่ได้จะรู้หรอว่าเราผ่าข้างไหน เอ๊ะ มันก็น่าจะสแกนเห็นนี่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ถามเราต่อว่า แล้วตอนนั้นผ่าเสร็จไม่ทำคีโมหรอ โอ้โห เบลแบบใจเต้นแบบตึกตึกอะ แล้วเขาก็ถามต่อว่า ตอนนั้นผ่าที่โรงพยาบาลไหน ไม่ได้ผ่าที่นี่หรอ โอเค เดี๋ยวหมอจะไปคุยกับ เขาก็พูดชื่อหมอของเบลมา เอ้ย เขาก็ถาม อ๋อ เขาก็ถาม ขอโทษค่ะ เขาก็ถามเบลว่ารักษากับหมอคนไหน เขาถามเบลว่ารักษากับหมอคนไหนคะ แล้วเบลก็บอกว่า อ๋อ คนนี้ค่ะ แล้วเขาบอกว่า โอเค เดี๋ยวไว้ไปคุยกับอาจารย์เองเนาะ แล้วเบลก็แบบเงยหน้าขึ้นไป แล้วก็ถามเขาว่า ทำไมคะ แบบ มันไม่ดีหรอ คือแบบ แล้วหมอเขาก็บอกว่า เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกัน โอ้โห คำนั้นแบบกึกอะ แบบมันเหมือนแบบตอนเนี้ยเรื่องราวมาแล้วค่ะ เรื่องจริงคือ หมอถามว่าผ่าข้างไหน เคยทำคีโมไหม รักษากับหมอคนไหน นี่คือเรื่องจริงนะคะ ส่วนเรื่องราวคือ หรือว่าตอนนั้นหมอวินิจฉัยผิดอีกรอบนึง เราเป็นมะเร็งแน่ๆเลย แล้วเราไม่ได้ทำคีโม ตอนนี้เนื้อเราได้ลามไปถึงข้างในแล้ว ตอนนี้ท้องเราใหญ่มาก แล้วมีมะเร็งเต็มท้อง คือตอนนั้นแบบ คือมันเป็นเวลาที่รอผลตรวจประมาณ3ชั่วโมงใช่ไหมคะ เบลไปกิน MK ด้วยความทุกข์ทรมานมากเลยค่ะ แบบ แล้วในหัวคือฉันเป็นไหม เบลเข้าห้องน้ำกับแม่ ตอนที่แบบกิน MK กับแม่ใช่ไหมคะ เบลเข้าห้องน้ำประมาณ5รอบได้ เบลเข้าห้องน้ำ5รอบแบบ เข้าแล้วก็ร้องไห้ เข้าแล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้แบบฉันไม่เป็น แล้วในใจก็แบบฉันไม่เป็นหรอก เรื่องจริงมันแค่นั้น มันไม่มีอะไรแบบ คือมือนั้นเป็นมือที่แบบ คือเป็น MK มื้อก่อนที่จะไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าโคโรนา แล้วเบลแบบเบลใช้ MK มือนั้นได้ไม่คุ้มเลยค่ะ <laughs> คือเบลแค่จะบอกว่าพอสุดท้ายแล้ว พอเบลมาคุยกับหมอ หมอก็เข้ามาปุ๊บ หมอก็บอกว่า โอ้ย ผลตรวจดีมากเลย ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ดูดูดู แล้วหมอก็ชี้ เนี่ย มันไม่มีอะไรเลย แบบเบลก็แบบ ที่ผ่านมา3ชั่วโมงคืออะไร คือแบบในหัวเบลแบบจุดจุดจุดแบบจุดจุดจุดจริงๆว่า เอ้ย แล้วในหัวเราที่ผ่านมาคืออะไร คือนั่นคือการที่เราไม่อยู่กับเรื่องจริงเลยค่ะ เราอยู่กับเรื่องราวทั้งนั้นเลยที่มันแบบผุดเข้ามาในหัว จริงๆที่เบลเล่ามาเนี่ยเบลแค่อยากจะบอกว่า บางทีเนี่ย เห็นไหมคะด้วยการที่เรายังไม่มี information เพียงพอเนาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเบลคิดไปเลยนะเบลคิดก่อนหน้าเลยว่า นี่ถ้าเบลเป็นขึ้นมาจะทำยังไงดีนะเรียนเทอมสุดท้ายแหละ แล้วไหนจะโควิดอีกตอนนั้นเบลไม่กลัวโควิดเลยนะเบลขอพูดเลยเบลบอกว่าโควิดไม่กลัวแหละเบลกลัวโรคนี้มากกว่าคือตอนนั้นแบบมันกลายเป็นว่าเบลคิดไปก่อนเลยว่าแล้วเบลจะเรียนยังไง แล้วแบบเบลจะต้อง drop ไหมเบลจะต้องผ่าตัดเลยไหมทำคีโมทำยังไงแล้วอนาคตจะเป็นยังไง คือสุดท้ายเบลแค่จะบอกว่าเรา panic กันไปเรื่อยๆเลยอันนั้นแค่3ชั่วโมงนะคะ ถ้ามันนานกว่านั้นล่ะอย่างเช่นสถานการณ์ที่เราเจออยู่ตอนเนี้ยเรา panic ไป3วัน3เดือน3ปีมันไม่ใช่มันไม่ได้อะค่ะคือเราแค่จะบอกว่ามันไม่ใช่ให้เราแบบ ไม่ตระหนักถึงมันเลยเนาะบางทีเราอาจจะวางแผนแต่ไม่ใช่วางแผนด้วยความแบบ เฮ้ย panic กับมันเหมือนเราแค่เตรียมแผนเพื่อที่จะรับมือกับมันนะคะหรือบางทีเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลเลย อย่างเบลเนี่ยเบลยังไม่มีข้อมูลของผลตรวจหมอเลยเบลก็ไปคิดมาก่อนหน้าแล้วว่าเบลเป็นแน่ๆเนี่ยบางคนหลายๆคนเลยเรายังไม่มีบางทีเรายังไม่เคยไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่ใกล้เลยนะคะบางทีคนรอบตัวเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นเลยเราอย่าพึ่งไป panic กับเขาเนาะ ว่าเอ้ยเนี่ยเราเป็นแล้วอย่าพึ่งใจเย็นๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสริมเนาะในเรื่องของตรงนี้ก็คือ บางทีเนี่ย รู้ไหมว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด จริงๆนะมันเป็นคำที่เบลมันไม่ได้เป็น ศาสนาเลยนะแบบเหมือนที่แบบสัจธรรมของโลกเนาะบางทีแบบบางครั้งเนี่ยเคยรู้ไหมบางคนนะคะ เหมือนกับว่า เขาเนี่ย ป้องกันตัวเองอย่างดีเลยไม่ทำอะไรเลยสุดท้ายเขาอาจจะเป็นอะไรขึ้นมาก็ได้เบาหวาน เป็น มะเร็งอย่างเบลเนี่ยเบลอายุตอนที่เบลพบก้อนเนื้อค่ะ แล้วที่หมอบอกว่าแบบเป็นเนื้อกลายพันธุ์เนี่ย ในบ้านเบลเนี่ยไม่มีใครเคยเป็นเนื้องอกมาก่อนแล้วก็ไม่มีใครเคยเป็นมะเร็งมาก่อนเลยนะคะ เป็นเบลคนแรกเบลถึงจะบอกว่าจริงๆแล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดจริงๆค่ะเหมือนเรา เหมือนโคโรนาอย่างเงี้ยคนเรานะคะถ้าจะติด บางทีมันก็ติดกันดื้อๆอย่างนั้นเลย บางทีเนี่ยเราแค่ออกไป ไม่ต้องไปผับก็ได้ค่ะไม่ต้องไปสนามมวยเลยบางทีเราแค่ออกไปหน้าปากซอยบางทีมันโชคไม่ดีเนี่ย เรามันไม่ใช่โชคไม่ดีเหมือนมันเป็นโชคชะตา มันไม่ใช่โชคชะตาฟ้าลิขิตอย่างนั้นนะคะแต่เหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่จะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะเราจะเป็นมันก็ต้องเป็นเราอย่าไปโทษเพราะว่าเบลเชื่อนะคะอย่างหนึ่งว่า แม้กระทั่งคนแรกที่เขาเป็นเนี่ย หรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะให้เรื่องราวเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นกับคนทั้งโลกขนาดนี้ เหมือน เราจำตอนเด็กๆได้ไหมคะ ตอนเด็กๆนะคะที่เราเคยทำน้ำหก มีเด็กคนไหนไหมคะที่อยากทำน้ำหก แล้วอยากโดนแม่ดุ ไม่มีค่ะ หรือมี <laughs> ไม่มีนะ ไม่มีเนาะ คือบางคนแบบอาจจะแบบมีค่ะพี่แบบเบลแบบอ๋อโอเค ไม่มีเนาะ ก็อาจจะมีเนาะว่าแบบอาจจะไม่มี <laughs> โอเค ไม่มีที่จะแบบใครอยากทำน้ำหกหรอก แล้วสุดท้ายแม่เราว่าทำไมถึงทำน้ำหก ทำไมทำแบบนี้ ทำไมเดินไม่ระวังเลย ในคอมมาคือเราไม่ได้ตั้งใจ จริงๆแล้วต่อให้คุณแม่ถามหา ใครทำน้ำหก ทำทำไม ทำไม ทำไม สุดท้ายไม่มีใครหรอกค่ะที่ได้คำตอบนี้ออกมา สุดท้ายแล้ว สู้เรามาบอกว่าแม่ขา เดี๋ยวหนูเอาผ้ามาเช็ดนะ แม่ก็จะบอกว่า โอเค เดี๋ยวหนูเอาผ้าไปเช็ดเนาะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาผ้าไปซักนะ มันเหมือนเป็นการที่เราไม่ได้ไปจมอยู่กับปัญหา แต่เราแก้ปัญหาออกมา อย่างโควิดอย่างเงี้ยค่ะ บางทีถ้ามันจะเป็นนะ มันก็เป็น ไม่ต้องหรอกค่ะ ไม่ต้องไปโทษใคร ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้มันเกิดหรอก ไม่มีใครเลยที่อยากให้เรื่องนี้มันเป็น ทุกคนเขาไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เฉยๆที่ว่าตัวเองเป็น แล้วไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ บางทีการที่เราไปโทษสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ย หรือว่าโทษใครก็แล้วแต่ระบบระบอบคน บางที มันอาจจะไม่ใช่คำตอบ เรามาช่วยกันดีกว่าไหมคะ ช่วยกันแก้ไขเนาะ แล้วก็เผชิญหน้ากับสิ่งที่เราเจอ ถ้าเราเป็นเราก็ไปหาหมอ ถ้าเราเป็นเราก็ดูแลตัวเอง ถ้าเราเป็นเราก็ ทำใจกับมันเนาะ แล้วก็ยอมรับและเผชิญหน้ากับมันในทุกๆวันที่เราเจอเนาะ มันไม่มีอะไรเลวร้ายหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทุกอย่างแล้วสุดท้ายแล้วเนาะ เราก็ต้องแก้ไขกับมันเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้เนี่ย พอเบลบอกว่า เอ้ย อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด งั้นเราออกไปเที่ยวเลย ว้าว ไม่ใช่เนาะ เราจะทำแบบนั้นเลยก็ไม่ได้นะคะ คือจริงๆแล้วเราควรที่จะดูแลตัวเองด้วยเนาะ อยู่ในความไม่ประมาทเนาะ บางทีเนี่ยความประมาทมันอาจจะเร่งให้เราแบบเกิดขึ้น จริงๆแล้ว มันจะไม่เกิดก็ได้ มันจะเกิดก็ได้ แต่ถ้าประมาทเนี่ยอาจจะเกิดแน่ๆ มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เกิด 90 อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราดูแลตัวเองเนี่ย ดูแลอะไรคะ ดูแลรับผิดชอบต่อตัวเองง่ายๆเลยค่ะ โคโรนาเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เขากลัวก็คือกลัวการล้างมือใช่ไหม ถ้าเรากลับมาเนี่ย เรารีบล้างสบู่ ล้างมือ เสร็จแล้วของที่เราซื้อมาเนี่ย ถ้าเราไม่ไว้ใจไม่ เราก็อาจจะเช็ดหน่อย ล้างหน่อย เสื้อผ้านะคะ ที่เราใช้ออกไปข้างนอกเนี่ย ถ้าเรารับผิดชอบเสื้อผ้าของเราเองเนี่ยซักของเราเอง ดูแลของมันเอง เราก็จะไม่แพร่เชื้อใคร ถ้าเราเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเราไม่เป็นแล้ว เอ้ย แพร่เชื้อหรอ ไม่ใช่ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเรารับผิดชอบต่อตัวเอง แก้วน้ำ จานที่เรากิน เสื้อผ้าที่เราใส่เนาะ เราก็ป้องกันในส่วนของเรา ใช้ในส่วนของเรา รับผิดชอบในส่วนของเรานะคะ ทำให้เต็มที่ แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็พร้อมรับมือกับมันนะคะ เบลเชื่อนะคะว่าสุดท้ายแล้ว ทุกอย่าง ทุกๆอย่างมันจะดีขึ้น อย่างแต่ก่อนที่มีซาร์ใช่ไหมคะ มีไข้หวัดนก ตอนนั้นเบลยังเด็กๆอยู่เลยค่ะ สุดท้ายแล้ว โลกเราจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเรา แค่ตอนนี้ทุกคนมีสตินะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ เทคแคร์กันนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพดีปลอดภัยแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วภาพของเรานะคะ เกี่ยวอย่างไร กับเนื้อหาของเรื่องราวใช่ไหม เพราะของเรานะคะเป็นรายการ เรื่องเล่าจากภาพนะคะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะ อย่างภาพนี้นะคะ ถ้าทุกคนลองมองดีๆแล้วเนี่ย จริงๆรอบทางนะคะ ก็มีแต่ความเขียวขจี แต่ดูปลายทางสิคะ มันช่างมืดเหลือเกิน จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ป่าป่าหนึ่งหรือเปล่าคะ ที่มีต้นไม้ปกคลุมเยอะ มีความมืด เพราะว่าอาจจะเป็นตอนเช้าตรู่ แต่บางทีนะคะ เรื่องจริงของเราเนี่ยมีแค่นี้ใช่ไหมคะ แต่เรื่องราวของเราเนี่ย ปลายทางมันจะเป็นอย่างไรนะ มันจะมืดมีสัตว์ร้ายหรือเปล่า มีอะไรร้ายๆเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆเราลืมมองไปหรือเปล่าคะว่า ตอนที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราถอยไปอีกสัก5นาทีเนี่ย ตรงที่ที่เรามาถึงเนี่ย มันอาจจะมืดก็ได้นะคะ แต่พอเรามาถึงแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างที่เราคิด มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนี่นา จริงๆแล้วจิตที่เราปรุงแต่งความน่ากลัวเนี่ย มันมาจาก เรื่องที่ไม่จริงเลยนะคะ มันมาจากเรื่องราวของเราทั้งนั้นเลย ก็อยากจะส่งท้ายให้ทุกคนนะคะ อยู่กับเรื่องจริงเยอะๆนะคะ แล้วก็เผชิญหน้ากับความจริง แล้วก็แก้ไขเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ